We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town.
ครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย XO แล้วก็ PG นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่บล็อกเด้งไฮโลและปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับก็กลับมากับช่วงต้นเดือนแบบนี้นะครับเดือนสิงหากันแล้วมาลองโรม่ากันดูหน่อยนะครับกับการปั่นแบบว่าทดลอง bet นะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ bet 7แล้วกันนะครับมาปั่นไปเลยฮะ โอเคครับผม ช่วงนี้นะฮะบอกเลยดูค่าแกนก่อนเลยครับผมประเดิมเปิดมาต้นเดือนค่าแกนไม่เยอะนะพอดีพอดีบอกเลยนะยิ่งค่าแกนน้อยก็ยิ่งมีโอกาสเล่นได้นะครับแต่ก็มาดูกันนะครับในช็อตนี้ผมเริ่มต้นที่7บาทนะครับกับทุนแค่120 บาทเท่านั้นนะครับหรือเป็นเรียกว่าทุนที่ได้มาฟรีๆเลยนะครับใครนะฮะที่อยากได้ทุนเล่นฟรีๆแบบนี้นะครับเพื่อนพิมพ์เพื่อนๆนะฮะกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องนี้นะครับแล้วก็เพจ Facebook ของเรานะครับ ต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยเปิด User กับ เว็บผมเท่านั้นนะครับที่จะได้นะครับแล้วก็แคปส่งไปที่ LINE ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ไปขอทุนกันเล่นได้ฟรีๆนะ120นะครับ บอกก่อนนะทุนนี้ถอนได้ด้วยนะครับถอนได้ด้วยนะฮะไอ้ก็ลองกันดูนะครับใครที่สนใจนะฮะ ไปเลยครับ ชุดนี้ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับไม่ต้องรีบนะฮะต้นเดือนมีเวลาให้เล่นอีกเยอะนะครับยิ่งค่าแกนแบบนี้มีโอกาสเล่นได้กันแน่นอนนะฮะบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับผมว่าไม่ว่าจะทุนหนักทุนน้อยนะครับทุนกลางๆผมว่าเล่นได้หมดนะฮะช่วงนี้ ไปครับปั่นเรียกว่าปั่นไปเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องจัดเทคนิคอะไรเยอะแยะนะ แต่ชุดนี้ผมเทอร์โบไปหนึ่งที่ฮะตองเบรก10นะครับ ลองดูฮะ ทุน120นี่เล่นได้กำไรสัก 500-600 นี่ผมมองว่าคุ้มแล้วนะจริงๆนะสำหรับ120นะฮะบอกเลย นะโคตรจะคุ้มเลยนะครับแต่ถ้าช่วงแบบนี้นะฮะต้นเดือนแบบนี้เพื่อนๆคนไหนยังไม่อยากเล่นนะอยากจะลองมือก่อนนะครับก็ ไปทดลองเล่นกันได้นะครับที่เว็บผมเขาเรียกว่านำยกชุดเกมมาเล่นมากกว่า50เกมเลยฮะครบทุกค่ายนะครับมาให้ลองเล่นกันนะครับไปลองมือกันก่อนได้นะครับต้นเดือนมีทุนให้ได้มากกว่า 10,000 บาทเลยนะครับเป็นตัวทดลองนะฮะโดยไม่ต้องฝากนะครับไม่ต้องเปิด user นะครับจัดกันได้หนักๆยาวๆเลยนะครับ มาเลยครับลองดูนะฮะใครที่อยากลองมือกันก่อนนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะฮะก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับใครที่ไม่เคยเล่นก็อย่าไปลองนะครับรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะครับใครที่เล่นอยู่แล้วก็จัดไปครับผมใครที่อยากจะขอทุนเล่นฟรีๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ขอกันได้เลยนะครับแคปรูปนะฮะกดติดตามนะครับไปที่แอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจัดให้นะครับเว็บนี้เลยนะตามโลโก้นี้เลยนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ชอบเนี่ยฝากกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะลงนะฮะเดี๋ยวผมจะมีเขาเรียกว่าเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องที่เน้นจัดแบบว่าซื้อ free spin เลยนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ช่องนะครับเดี๋ยวผมจะ เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับผมกำลังจะทำช่องใหม่เลยแต่ยังไม่ได้คิดชื่อช่องนะฮะเดี๋ยว ค่อยว่ากันแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะแจ้งบอกในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่รับชมนะฮะรับชมได้ทั้งใน YouTube นะครับแล้วก็ Facebook เลยนะครับผมก็พิมพ์ไปตรงๆเลยครับ ขุนศึกสะท้านโลกเนี่ยครับเจอแน่นอนนะฮะชื่อช่องนี้เลยนะครับอ่ะ free spin ชุดแรกใน bet 4ของผมมาแล้วนะพูดไปเยอะเกินไปเยอะจนแบบว่ายังไม่ได้พูดถึงเกมเลยนะฮะโอเคครับผมไปแล้วสวยครับชุดนี้ ต้นเดือนยังไงผมว่าก็เล่นง่ายเลยฮะดูไม่ยากเลยนะจริงๆนะครับขอแค่จังหวะมันมาก็โอเคแล้วนะฮะ ผมเริ่มประเดิมที่ bet 7นะครับแล้วก็พอเข้า bet 10เนี่ยผมกดเทอร์โบ1ครั้งนะครับแล้วก็เข้ามา bet 10แล้วก็ปั่นปกติยาวๆเลยนะฮะ โอเคมาดูกันครับผมว่าจะได้ลุ้นกันถึงไหนนะฮะมาดูกันครับ ไปเลยครับ มันควรแตกโบนัสนะครับแบบนี้ ไปครับผมสวยครับปรับเป็น12นะชุดนี้ทุนเราล่อยหลอลงไปแล้วนะลองดูครับปรับเป็น12อาจจะได้ลุ้นมากกว่า10นะฮะเพราะ10มันน่าจะนิ่งไปแล้วครับแล้วอีกอย่างมันเข้า free spin แล้วนะครับก็ขยับขึ้นไปเล่น bet อื่นดูนะเผื่อจะได้ลุ้นมากกว่านะครับ ไปเลยฮะชุดนี้ สวยงามครับ5นี้ชัดเจนฮะองุ่นต่อคนโทลงโอ้สบายสบายฮะชุดนี้ สวยงามครับผม ไปเลยฮะ Free spin อีกแล้วครับผม12เข้ามา ไม่กี่เซตนะฮะเข้า free spin อีกแล้วคือในแนวโน้มแบบนี้ถือว่าดีนะเพื่อนๆถือว่าดีนะครับสวยครับ free spin ครั้งที่2ครับผมสำหรับ bet 12ครับไปกันเลยฮะ สวยครับ ดีฮะ ไปเลยครับผมไปเลยตรงนี้ ปรับสวยงามครับตรงนี้เข้า2ลายนะฮะเน้นๆไปครับ เข้าน้อยก็ยังดีฮะ ช่วงนี้ถ้ามาที่ผมลองเล่นก็เป็น bet กลางๆนะอุ้ยสวยครับชุดนี้โอ้โหลายเต็มฮะสำหรับลายนี้ครับผมลายโลกถูกต้องครับ ช่วงนี้ถ้าสำหรับเรียกว่า bet กลางๆนะผมว่าน่าจะดีนะฮะน่าจะมาดีนะครับแล้วยิ่งช่วงต้นเดือนแบบนี้ค่าแกนแบบนี้กำลังดีด้วยนะครับค่าแกนไม่สูงมากนะครับก็บวกกับโอกาสที่เราจะเล่นได้นะครับถ้าค่าแกนน้อยนะฮะผมว่าน่าจะ work นะผมบอกเลยนะฮะน่าจะ work มากเลยนะฮะ ไปเลยครับผม เมื่อท่านใดชอบคลิปนะผมฝากกด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนะฮะต่อไปที่ผมจะลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับช่องขุนศึกสะท้านโลกนะฮะ เดี๋ยวโรมาแนวเทคนิคดีๆนะครับก็จะมา ก็เรียกว่าให้เพื่อนๆไปประจำนะสวยครับโล่ชุดนี้องุ่นลงชัดเจนต่อไปครับผม ลุ้นครั้งที่3มาครั้งที่4ลงไหมเอ่ยเป็น12ฮะโอ้ครั้งที่4ไม่ได้นะน่าเสียดายครับผม ขาดนิดเดียวนะ ไปครับ ยาวไปฮะชุดนี้ สวยครับผมได้ไหมเอ่ยตรงนี้โอ้ยคิดว่าจะได้ลายยาวนะฮะแต่ว่าไม่ถึงนะฮะโล่ลายนี้สวยครับองุ่นลงฮะ ต่อไปเลยครับ นี่ได้ไหมเอ่ยไม่ต่อนะครับ2ครั้งเท่านั้นนะ ลองปรับ15ดูครับ ผมเทอร์โบแค่ตอน bet 10เท่านั้นนะตอนเริ่มแรกเลยนะแค่นั้นนะครับแล้วก็นอกนั้นคือปั่นแบบปกติล้วนๆรัวๆยาวๆเลยนะครับ ปรับ7ปรับ10ปรับ12แล้วก็มา15นะครับตอนนี้มาดูกันนะ ต้นเดือนน่าจะมีได้ลุ้นอยู่นะผมว่านะครับ ไปฮะ ผมว่าทุน120เนี่ยได้ไม่มากก็น้อยนะผมบอกเลยอย่างที่ผมบอกเนี่ยได้สัก 500-600เนี่ยผมว่าโคตรอุ้ยโอ้โห โล่อะไรนี้เอ้ยไม่ใช่ขวานอะไรนี้สุดจะ โอ้สุดจะทนจริงฮะไม่ได้เนี่ยฮะน่าเสียดายครับผม โล่อะไรนี้ยังไงได้อยู่ฮะโอ้ขวานอะไรเมื่อกี้นี่คือสุดจริงนะถ้าได้นี่บอกเลยนะจบเลยนี่ชุดนี้คือจบแตกยับเลยนะฮะ โอ้เสียดายครับผมขวานเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับเรามาลุ้นกันต่อฮะไปกันเลยฮะ ไปครับผม รันไปฮะรันไปรันไปโอเคฮะ จากตอนแรกที่ว่าทุนจะหมดมันก็กลับมาให้เราเนี่ยเพื่อนๆถือว่าดีนะชุดนี้ชัดเจนฮะลายนี้ได้แน่ๆครับสวยงามครับผม อู้ยาวไปครับชุดนี้เข้าเต็มๆเลย225ครับสวยงามฮะ โอ้ยสวยจริงครับชุดนี้บิ๊กวิงไปเลยครับผมว่าแจ๋วเลยฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันครับผมว่าลายนี้โคตรดูดีเลยฮะ ถือว่าแบบโอ้โหเข้าจังหวะเป๊ะๆเลยนะฮะเมื่อกี้ลงมาได้จังหวะพอดีนะฮะมาครับต่อนะครับ ก็ต่อกันไปครับผมชุดเมื่อกี้225เข้าเน้นนะมาต่อกันครับได้มา357บาทแล้วเดี๋ยวโคตรคุ้มโคตรคูลดูได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าเฟี้ยวครับผมชุดนี้เดี๋ยวขอลองดูอีกสักหน่อยฮะเป็นกำไรแล้วนะฮะตอนนี้กำไรแล้วผม360กว่าบาทแล้วนะฮะไปดูฮะไปกันต่อชุดนี้ อาจจะมีได้ลุ้นเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ยเมื่อเกมยังให้สำหรับ bet 15แล้วขวานลายนี้อีกแล้วฮะลุ้นอีกแล้วฮะ นิดเดียวครับผมไปครับ ชุดนี้ โอ้สวยครับชุดนี้ ยังไงฮะต่อ2ครั้ง3ครั้งหรือเปล่าไม่ได้นะได้ครับผมตรงนี้เว้ยหุ่นลายนี้น่าเล่นมากฮะบอกเลย สวยครับผมสิงโตเข้านะฮะชุดนี้ยังไงอุ๊ย อุ๊ยโล่มาฮะโอ้สวยงามครับชุดนี้105บาทเข้า free spin ด้วยเนี่ยโหแตกเข้าเต็มๆแล้วครับโอ้โหสวยงามฮะ คนโทองุ่นเข้าจริงจังฮะดีงาม big win อีกแล้วครับโอ้โหโคตรดีฮะก็มารู้เลยครับ free spin ชุดนี้เดี๋ยวผมว่าจบคลิปได้เลยนะฮะต้นเดือนแตกมาแล้วนี่ครับสำหรับ free spin ชุดนี้นะเข้าถึง4รอบเลยนะครับไล่ bet ธรรมดาเท่านั้นนะครับนะใครที่ชอบเนี่ยฝากกด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับฝากเพจ Facebook กันไว้ด้วยนะครับฝากติดตามเนี่ย ครับผมใครอยากพูดคุยเนี่ยคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะฮะหรือว่าที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ นะฮะใครที่อยากได้ทุนเล่นฟรีๆนะครับขอกันได้เลยนะทำตามที่ผมบอกได้เลยนะคือเพื่อนๆก็กดแอดเรียกว่ากด Subscribe กดดิ่งนะครับแจ้งเตือนช่อง YouTube แล้วก็ถูกใจเพจ Facebook และแคปส่งไปที่แอดมินนะครับหรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และใครที่อยากจะเล่นตัวทดลองเกมอยากลองมือลองกันได้เลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะคลิปนี้ก็ประเดิมแตกแล้วนะ500สำหรับทุนฟรีๆ120นะฮะไงก็ฝากไว้ด้วยนี่ครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ